ได้ครับก็เนื่องในโอกาสที่คุณดาวฟ้ากับทีมงานทำบุญออฟฟิศก็เหมือนเป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบังเอิญว่าไกลอ่ะมาเที่ยวพัทยาอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยคงเลี่ยงไม่ได้เนอะที่จะหนีไปไหน <laughs> ก็ต้อง
ค่ะ
ตั้งใจจริงๆตั้งใจว่าจะมาร่วมแสดงความยินดีวันพรุ่งนี้แต่ว่าก็มีงานกันที่ออฟฟิศที่กรุงเทพก็เลยได้โอกาสวันเนี้ย
ค่ะ
แวะมาเยี่ยมทักทายกันแล้วก็มีของที่ระลึกมามอบให้นิดๆหน่อยๆด้วยนะครับเป็นกรอบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รูป
สวยงาม
เรือสำเภาก็มีความหมายที่ดี
เรือ สวยงาม
ทำมาค้าขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตโมทนาบุญ
ได้
ร่วมทำบุญด้วยนิดนึงนะครับร่วมทำบุญด้วยนะค้รับ
โอ
มีสองซองอันเนี้ยในนามของใจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
และไหนของรัฐ
อีกซองหนึ่งก็คือ
ของพี่รัฐ
ในนามของท่านผู้บริหาร ERA คุณรนิดาท่านฝากมาร่วมทำบุญด้วย
โอ
โอ้น่ารักมาก
้
นี่นะครับจากสำนักงานใหญ่ ERA นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณนะคะ ERA Holding Thailand นะคะคุณรณิดาพูลเอี่ยมแล้วก็ ERA Property Network คุณสาธิตสงวนศักดิ์ค่ะคุณอาจารย์ไมค์ค่ะ
ครับ ก็ขอให้ออฟฟิศเนี้ยเป็นออฟฟิศที่อยู่แล้วรวยเฮงเฮงเฮงเงินไหลมาเทมาทุกวันเลยนะ
ค่ะ
ใช่
ครับยินดี
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยครับยินดีด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮงๆรวยๆเช่นกันค่ะ
เฮงๆรวยๆกันนะคะปีนี้นะคะ
คุณแฟนเพจรับไปได้ไหมคะ
เราจะขึ้นเวทีระดับโลก
เราจะถ่ายภาพนิ่งหน่อยก็ได้นะ